มันเบิดแล้วนี่บางนอนแล้วเนี่ยไปที่ซื้อให้ยายเนี่ย เบิดเบิดคักๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกินขนมไม่ต้องกิน เบิดแล้วนี่ไปบอกความเจ๊งมึงมาซื้อให้ยายเลย
เออไทยน่ะน้ำเก่ง
สวัสดีครับวุ่นวาย Story Channel ครับ วันนี้ข้าพเจ้านายณัฐพลศรีนารางนั้น ได้เป็นพ่อที่ดีได้ปฏิบัติตัวเป็นพ่อที่ดีนะฮะ โดยที่ข้าพเจ้านั้นได้ซื้อไม่ว่าจะเป็นอาหารหมานะครับ อาหารแมวเพื่อมาแจกแมวข้างทาง อันนี้ข้าพเจ้าเอามาแจกอาหารหมาจรจัดนะครับพี่ๆถึงแม้ข้าพเจ้านั้นจะออกไปทำงานต่างสถานที่บ่อยๆนะฮะแต่ข้าพเจ้าก็ยังเป็นพ่อที่ดีนะ ยังรำลึกถึงคุณลูกตลอดขนมหมาก็ซื้อมาพี่น้อง
นี่คุณฝากมั่ง
คุณฝากมาให้ไป
ให้
มาเบิ่งเฮียนบาดนี่ทุบปิดประตูทุบไปตลาดโคทุบไปบึงการทุบบ่ปล่อยมันออก เอามาเบิ่งลูกสูบานนี่มาเบิ่งเอาเอยมมาเมียนเอาเอกยายบ้านมาเมียนยายบ้านสิไปเฮ็ดปลาร้ามาเบิ่งลูกสูเร็วผู้พร้อมสิเบิ่งไป
อย่าง
เบิ่งเอาลูกสูเบิ่งเอา
ข้าวเหนียว โอ้ว
สูเบิ่งเอาลูกสู
โอ้ย
สูเบิ่งเอา
โอ้ว
สูเบิ่งโซฟา
สูว่าต้องแดกแล้วอาหารนี่สูว่าต้องแดก ไม่ต้องกิน
เออว่าว่ามันเลยเจ้านั่นคูนอีก เจ้าของ
โอ้ยข้าวเจ้า
ไปบึงการบ่บอกมัน
โอ้ยรักษาค่ะโอ้ยมาข้าวเจ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาเบิ่งเอา มันศูนย์
เปิดกล้องมึงรู้มันตัวไหนเนี่ย
สูสูเห็ดเดียวของสู
เบิ่งกูไปหาใหม่
สูที่กินบ่ได้สูที่กินบ่สูเฮ็ดหาบ่สูบ่
ไปบึงการบ่บอกมัน เอา
สูบ้าที่สูเฮ็ดเดียวของสูนี่
มันหวัดดีแล้ว
บ่ให้บ่ให้แล้วบ่ให้แล้ว ไม่เป็นพ่อที่ดีแล้วทำไมทำกันแบบนี้
บอกแล้วว่าจะเปิดแอร์ก็เข้า
ทำไมทำกันแบบนี้ โอ๊ยทำไมทำแบบนี้บ่
บอกแล้วว่าจะเปิดแอร์ใครทำผู้ใดเฮ็ด
บ่ต้องให้มันกินแล้วบ่ต้องให้มันกินบ่ต้องให้มันกิน
วาด
อ้าวพากันไปบึงการบ่บอกมันเนาะ
ใครทำ
รู้เบิ้ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาที่ฉากมาก่อน
สู้
ที่ตัวไร
ฟ้านเบิ้งเอาโลด
ซักซัก มันหนีแล้วซักใครทำใครทำ
มันบ่มี มันร่วมกันเลยสามตัว
ใครทำซักเปิดกล้องมึงดูจริง
ยกเว้นบักเจ้า มันร่วมกันเลยสามตัวยกเว้นบักเจ้ายายยง
ใครทำ ใครทำ
ไม่ต้องตีเลยสู้นั่นสู้ไปบ่บอกมันน่ะ
ใครทำ
ยกเว้นบักเขาเจ้า
ใครทำเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สามตัวมัน
เบิ่งเบิ่ง
น่านี่จ้ะ
เบิ่งเบิ่งมันวนเวียน ผู้ใดเฮ็ดมึงลากูตีขามึงนี่นี่
อ่านบอกกันนั่นกระจมแล้ว
ใครทำ มันพูดแล้วผู้เสียจังไหนกูบ่ให้แม่กูกินแล้วเข้าบัดนี้
นั่นมันหายยกแล้ว
ใครทำใครทำใครทำนั่งลง ใครทำ
หือหือตายมึง ตายมึงบ่ต้องสิแตกบ่ต้องกิน
ใครทำ
บ่ต้องกิน
ใครทำภาษาทำเหรอลูก
มันสิมาไปเห็นแต่มีหนูนี่แหละเห็นอยู่
สวยถ้าสวยใครทำลงมา
เบิร์ดชาติมึง
นั่งลง นั่งลง
ว้าวคำอื่นมันเป็นตีย่ายไม่ตัว โอ้ยเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
ใช่ไหม
โอ้มันนี่มันมันผิดแล้วมันผิดแล้ว
นี่
มันผิดแล้วมันผิดแล้ว
นี่ใครทำอืม มาขอโทษเลย
มันผิดแล้ว
นั่งลงขอโทษ ขอโทษก่อน
เจกินดูว่าขนมนี่เนี่ย มันเบิดแล้วนี่ขั้นที่สามแล้วนี่ มันเบิดแล้วนี่บางนอนแล้วเนี่ยไปที่ซื้อให้ยายเนี่ย เบิดเบิดสักครั้งแล้วเนี่ยไม่ต้องกินขนมไม่ต้องกิน เบิดแล้วนี่ไปบอกความเจ๊งมึงมาซื้อให้ยายเลยใครจะขอโทษได้ยายนี่บางนอนแล้ว เบิด
ช่วยเองไม่ช่วยที่ขอโทษเองไม่ช่วยที่เสียสละในการกินก้อนหมู
โอเคให้อภัยให้อภัย
เบิร์ดบอกนอนแล้ว
โอ้
มันมันมีสามชั้นใช่ไหม
ยไหล
อันนี้คือสั้นสุดท้ายเราได้ดิพี่น้องเบิร์ดแล้ว
โอแมนครับ
มึงน่ะคือบ่หาม มึงคือบ่หาม
กินด้วยดิขนมนี่เออคุณน่ะเขาไปซื้อขนมใหม่ทุกคนทำไรบ้านเมืองเมืองเมืองยายหายกินอย่ามาเบาเดี๋ยวบักขากบักเหนียวเมืองเมืองยายหายกินสวัสดีค่ะ
เป็นคักย่ามนี่ย่ามขอกินนั่นย่ามลือย่ามหยังนั่นคือคือบ่คิด เบิดมองไอ้สูกัดแล้วเด้
อุ๊ยมันคือแซ่บเลยทุนนั่น
บ่ต้องให้มันกินจังไดยะวันยัดเข้าปากกันเบิดแล้ว มันกินจนมันอ้วนอยู่แล้ว หนูอ้วนแต่โดนแล้วพ่อหนูอ้วนตั้งแต่ก่อนสิกินแล้วพ่อ อ๋อโอเคโอเคโอเค.